สวัสดีครับ นี่คือตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้รุ่น D84 นะครับ รุ่นนี้จะพลิกไข่อัตโนมัติ 84 ฟองนะครับ บนถาดพลิกไข่นะครับ แล้วก็จะมีถาดเกิดอีก 25 ฟอง นะครับ เมื่อได้ตู้ไปแล้วก็ลองเปิดดูนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ชุดมาตรฐานนะครับ ก็จะมี ถาดเกิดถาดน้ำ นะครับ อันนี้คือถาดเกิดนะครับนี่เป็นถาดน้ำนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ ก็จะมีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ในแพ็คนี้ครับ ใส่เข้าไปให้ด้วย นะครับ โอเค เมื่อท่านได้รับตู้แล้วนะครับ ก็ เสียบปลั๊ก นะครับ เสียบปลั๊กแล้วก็มาดูแผงควบคุม นะครับลองดูนะครับ เสียบปลั๊กปั๊บ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ดูดีกว่านะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ power นะครับ เปิดสวิตช์ power ปั๊บระบบก็จะเริ่มทำงาน เมื่อเปิดสวิตช์ power แล้วระบบก็จะเริ่มทำงาน นะครับ เปิดสวิตช์ power นะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ power แล้วระบบก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็มีไฟให้ความร้อนอยู่ข้างล่าง นะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ สวิตช์ มอเตอร์ ตัวนี้จะคุมมอเตอร์ของถาดพลิกไข่นะครับ ก็กดเปิดนะครับ ถาดก็เริ่มทำงาน นะครับ ตอนนี้เมื่อสักครู่ถาดมันอยู่ในแนวระนาบนะครับ อยู่ในแนวระนาบ ตอนนี้พอเปิดสวิตช์ทำงานแล้ว ถาดก็จะเริ่มปรับตัวเข้าไปเพื่อหาจุดหยุดนิ่ง เอาละครับ หยุดละนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสวิตช์พัดลมนะครับ พัดลมก็มี2ฟังก์ชันเหมือนกันนะกับรุ่นอื่นๆก็คือถ้า กดตรงตัว O ตัวนี้ หมายถึงพัดลมจะทำงานพร้อมกับหลอดไฟ เมื่อหลอดไฟติดพัดลมทำงานด้วย เมื่อหลอดไฟดับลงพัดลมก็จะ หยุดนะครับ เมื่อหลอดไฟติดนะครับ พัดลมก็จะทำงาน เมื่อหลอดไฟดับลง พัดลมก็หยุดนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดไปด้านบนที่ตัว I นะครับ อย่างนี้หมายความว่า พัดลมจะทำงานตลอดเวลา นะครับ ทีนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว timer ควบคุมเวลาในการพลิกไข่ทุกๆ2ชั่วโมงนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ตัวควบคุมอุณหภูมินะระบบดิจิตอลตรงนี้ นะครับ เมื่ออุณหภูมิกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถึง 37.5 เมื่อไหร่นะครับ หลอดไฟที่ให้ความร้อนด้านล่างของตู้นะครับ ก็จะดับลง นะครับ แล้วเมื่ออุณหภูมิลงมาถึง 37.0 เมื่อไหร่นะครับ หลอดไฟก็จะสว่างขึ้นเพื่อให้ความร้อนต่อไปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ ถัดมาทางขวานะครับ ก็จะมี dimmer นะครับ มี dimmer ตัว dimmer นี่ใช้เพื่อ ปรับเพิ่มหรือลดวัตต์นะครับ ในกรณีที่อากาศปกตินะเราต้องการให้อุณหภูมิ เพิ่มขึ้นช้าๆนะครับ แล้วก็อาจจะหรี่ dimmer หมุน ไฟจะค่อยๆหรี่ลง นะครับ แบบนี้ นะครับ หรือเราต้องการเร่งอุณหภูมิขึ้นก็สามารถเร่งที่ dimmer ด้วยได้นะครับ ต่อไปตัว torch นะครับ ไฟส่องไข่ นะครับ ตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้เราจะมีไฟส่องไข่ติดตั้งไปให้เลยนะครับ บนหลังตู้ตรงนี้ นะครับ เรากดสวิตช์ torch เมื่อสักครู่นะครับ ไฟติดแล้วครับ ที่นี่นะครับ แล้วก็เอาไข่มาวางตรงรูนี้ อย่าวางนานนะครับ แสงมันร้อนนะครับ เมื่อเราส่องเสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ ไม่ต้องเปิดแช่ไว้ นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นฟิวส์เหมือนเดิมนะครับ มีฟิวส์ตรงนี้ นะฮะ ก็ ตัวนี้เป็นฟิวส์หลอดแก้วขนาด 5 แอมป์นะครับ ถ้าเกิด ใช้งานอยู่แล้วระบบดับหมดเลยนะครับ ไม่มีสวิตช์ตัวไหนมีแสงอยู่เลยนะครับ ดับหมดทุกอย่างเนี่ย ให้สงสัยก่อนว่าถ้าไฟที่บ้านท่านไม่ดับก็คือฟิวส์ขาดนะก็เปลี่ยนฟิวส์แค่นั้นเองนะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราต้องการจะ เรียงไข่เมื่ออุ่นตู้เสร็จแล้วนะครับ ต้องการจะเรียงไข่ก็ ตอนนี้ถาดมันเอียงไปข้างหลังครับ จะวางไข่ก็ลำบากนะครับ เราสามารถที่จะ หมุน timer ตัวนี้ตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกาไปทางนี้ หมุนไปทางนี้ ตัวแสงไฟตัวนี้จะโชว์สลับกัน ตอนนี้ดับนะครับ ถ้าผมลองหมุนดูนะครับ ผมต้องการให้ถาดมันอยู่ในแนวระดับนะครับ หมุนไป หลอดไฟติดแล้วครับ จะติดดับสลับกันเนี่ยครับ ถาดจะเริ่มทำงาน นะครับ ถาดก็จะเริ่มเข้าสู่แนวระดับ เมื่อได้ระดับแล้วผมจะกดปิดมอเตอร์ เพื่อจะเรียงไข่ให้ได้นะครับ ดูนะครับ เอาละครับ พอแล้วกดปิดมอเตอร์นะครับ ปิดมอเตอร์เรียบร้อย นะครับ เราก็จะสามารถเรียงไข่เข้ามาในตู้ได้นะครับ แล้วก็เมื่อเรียงไข่เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ เปิดมอเตอร์ต่อ ถาดก็จะเคลื่อนที่เข้าสู่จุดหยุดนิ่ง หรือขณะที่ถาดกำลังขยับเราสามารถหยุดถาดได้นะครับ หยุดถาดไม่ให้เอียงต่อนะครับ โอเค เป็นอย่างนี้ นะครับ เมื่อได้ตู้แล้วก็ทำการอุ่นตู้ก่อนใช้งาน 3 ชั่วโมงนะครับ เรามีคลิปวิดีโอที่แนะนำการอุ่นตู้อยู่นะครับ เอาเทอร์โมมิเตอร์ที่ได้ไปนะครับ วางนอนไว้ตรงกลางถาด ชั้นล่างนะครับ ตรวจสอบอุณหภูมิก่อนขอเริ่มใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ อุ่นตู้ 3 ชั่วโมงก่อนนะครับ เมื่ออุ่นตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ เรียงไข่ได้ เอาด้านแหลมลงนะครับ ด้านแหลมลงด้านป้านขึ้น เสร็จแล้ว ทิ้งไว้สักประมาณ 3-4 ชั่วโมง เราค่อยมาดูความชื้นครับ ความชื้นที่หน้าตู้ตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง แล้วค่อยมาดูความชื้นตรงนี้ว่า ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถ้าเราดูที่นี่นะครับ ตรงนี้ตัววัดความชื้นนะครับ ให้รักษาไว้ที่ 60-75% ในการฟักไข่นะครับผม นะครับ โอเค ก็ตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ ตู้ฟักไข่ที่ดีที่สุด คู่ครัวไทย คู่พี่น้องประชาชนชาวไทย นะครับ ตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ ตู้ฟักไข่ที่ดีที่สุดนะครับ สั่งซื้อนะครับ 9995 นะครับเรามีทั้งฝ่ายขายฝ่ายเทคนิคคอยดูแลลูกค้าตลอดนะครับ นี่นะครับฝากด้วยครับตู้ฟักไข่ .com นะครับเรามีช่อง YouTube อยู่ด้วยนะครับก็ ในการใช้งานนะครับเราก็จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆขึ้นนำเสนอมาให้ลูกค้าได้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับพวกนี้เป็นของใหม่ของบ้านเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป นะครับผมก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีปัญหาในการใช้งานนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับ 0850339995 นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูบรรยากาศ ในตู้เกิดนะครับ ตู้เกิดรุ่นนี้เป็นตู้เกิด HD 80 นะครับ ก็ผมใช้ความชื้นที่ประมาณ 80% ก็คือเติมถาดน้ำเข้าไป เอาถาดน้ำเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ มีลูกไก่ออกมาละ จะให้ดูอะไร นี่นะครับ จะเห็นได้ว่า พวกที่ออกก็ออกมาแล้วนะครับ และนี่คือไข่ที่ผมบอกว่ามันจะมีปัญหา นี่นะครับถ้าใครเคยโทรคุยกับผมนะ ผมบอกเนี่ยคือไข่ที่มันมีปัญหา นี่เห็นไหม คือเจาะเป็นรูร้องยิบยิบแต่ยังไม่ยอมออกมา นี่แหละครับถ้าเราไม่ใช้ตู้เกิดที่มีประสิทธิภาพนะครับ พวกนี้จะแห้งตาย นะครับเพราะรูนี่แหละจะความชื้นจะเสียไปเร็วมาก นะครับถ้าเป็นไข่ที่สมบูรณ์ดี จะเจาะเป็นรูแบบนี้รวดเดียวออกมาเลย เห็นไหมครับรวดเดียวออกมาเลย นะครับเจาะเป็นรูอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นไข่ที่มีปัญหา คือไข่ไม่สมบูรณ์ลูกไก่ เจาะเปลือกไปแล้วแต่ร่างกายยังพัฒนาไม่เสร็จก็เลยยังไม่เจาะต่อ นะครับ ก็นะครับก็จะเสียเลย นี่ออกมาที่เห็นขนฟูๆเรียบร้อยนั่นคือออกมาตั้งแต่เมื่อวาน ขนแห้ง ออกมา ตัวนี้ก็มีทั้งไก่ดำตัวเมีย ตะเภาทอง ดำดี นี่ ไข่นี้ก็เจาะ มันไม่ออก มา ดู ก็จะทยอยออกมาแต่ไม่ออกมาพร้อมกัน นี่นะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ในตู้ที่กว้างขวาง อยู่ในตู้ที่ ไม่เหมาะสมไข่มันไม่ออก นี่บอกว่าไก่มันเกิดเมื่อวาน เจาะน้องมาแล้วก็ นะครับขอเก็บตู้ก่อน เนี่ยนะครับคือสภาพที่ลูกไก่ตอนนี้คืออยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดใช้ตู้เกิดอ่ะมันก็จะความสะอาดได้ง่ายกว่าแต่ใช้ตู้นอกถาด พวกขนอ่อนพวกนี้มันจะมีเป็นเรื่องปกติ ที่ขนไก่ ที่ทำให้ตู้แอร์ ใช้ลูกเกิดลำบาก มันจะเตรียมเกิดก็จะ ยากเลยนะครับ ตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ ตู้ฟักไข่ที่ดีที่สุดนะครับ ทำออกมาให้ดู ว่ามันออกจริง อันนี้สูตรเกิดที่ดีจริงนะครับอยากให้ท่านเอาไปใช้แก้เกินที่ผมเจอ มันจะออกมาเยี่ยม เราก็จะฟักในตู้ฟักไข่ก่อนนะครับ เกิดตรงนี้น่าจะพอใช้งานได้แล้วตู้ฟักไข่ก็จะเป็นเครื่องต่อไปเลยนะครับเติมไข่ไปเรื่อยๆ พอตู้เกิดทำงานเสร็จ3วัน 3-4 วันเสร็จปุ๊บเราก็ เคลียร์ทำความสะอาดตู้เกิดเตรียมตัวรุ่นต่อไปได้ นี่ครับเป็น ก็ เพื่อเตรียมเกิดออกมาความชื้นก็ประมาณสัก 70-80 สูงไม่เอานะครับ เริ่ม ผมเปิดให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับในตู้ฟักไข่ เวลาที่ลูกไก่เกิดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับเจาะเป็นรูแล้วแต่ยังไม่เจาะต่อ เราก็จะนอนแช่อยู่อย่างเงี้ยครับแล้วพักใหญ่ๆก็จะเจาะต่อ อาจจะเป็นค่ำๆหรือว่าช่วงเช้า ก็จะเจาะต่อ เนี่ยนะครับไข่ที่มีปัญหา นี่นะครับ ไข่ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมันจะมีเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้ครับ ธรรมชาติของมัน ก็สมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างธรรมดาครับ จริงๆแล้วเวลาเรา นำไข่เข้าตู้เนี่ยเราก็จะคัดเอาเฉพาะ ไข่ที่รูปทรงที่เหมาะสมสวยงาม เข้าตู้นะครับ ไม่ ใบใหญ่ไปไม่เอาใบเล็กไปไม่เอา นะครับรูปทรงไม่เข้ารูปบิดเบี้ยว เรียวยาว ผิวไข่ย่นยู่นะครับไม่เอา เพราะว่าพวกนี้จะเป็นไข่ที่มีปัญหาแล้วก็ฟักไม่ค่อยออก นะครับ แต่ว่าเราแบบบ้านๆนะครับ เราก็เสียดายไข่เชื้อของเราก็โดยเฉพาะพี่น้องไก่ชนนะครับที่เลี้ยงไก่ชนเราก็เสียดายไข่เชื้อของเราเราก็ใส่หมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาใส่หมดแล้วคาดหวังขนาดนี้ก็ควรจะมีอุปกรณ์เครื่องมือที่ดีนะครับก็ใช้ตู้ฟักไข่บวกกับตู้เกิดไปเลยนะครับ แยกตู้กันเชื้อโรคก็จะ ไม่แพร่ระบาดในตู้ฟัก แต่ความดีก็สูตรใครสูตรมันนะครับ แต่เราทดลองมาแล้วว่าใช้วิธีการนี้ได้ผลจริงนะครับ นี่ครับตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้นะครับรับประกัน1 ปีนะครับ มีปัญหาอะไรปรึกษากับฝ่ายวิ ก็สั่งได้มีอะไรมีอุปกรณ์พร้อม นะครับ เราส่งอะไรไปให้ ก็มีข้อมูล ถ้าเข้าไม่เป็นก็ทักหาได้ครับแจ้งให้ ฝากไว้ครับตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ Facebook เนี่ยครับ Facebook ตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ฝ่ายขาย ค้นหาใน Facebook ว่าตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ฝ่ายขายหรือว่าจะค้นหาใน Google ก็ได้นะครับ แล้วก็ inbox เข้ามาเลยนะครับคุยกันหรือว่าเข้าไปไลน์ก็ได้ โทรศัพท์นะครับ 0850339995 นะครับส่วนไลน์นะครับ add ได้ผมก็ add ไม่ได้ ไม่มั่นใจ เพราะว่ามีคน add รับทุกวัน ร่วม50คนนะครับ ก็รับไปเรื่อยรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไป แต่ว่าใน Facebook นะครับมันสื่อสารกระจายข้อมูลได้ดีกว่าไลน์นะครับ มีข้อมูลให้ท่านได้อ่านกันสบายไลน์ก็จะเป็นการสื่อสารแบบทางสังคมแค่2-3คนนะครับ ตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ 0850339995 ผลิตภัณฑ์ของไทยนะครับ โดยช่างวิศวกรไทย ทีมงานไทย นะครับ แข็งแรงทนทาน นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ช่วยให้อายุการใช้งานยืนยาว มีปัญหาให้คำปรึกษาได้ตลอด ซ่อมได้ทุกชิ้นนะครับซ่อมได้ ตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ครับ เรามาดูนะครับ ตอนนี้ ออกมากันเต็มเลย
จ้า
ก็มีบางฟองนะครับ มีบางฟองที่เสียหายไปก็อย่างฟองนี้ ก็อันนี้ตายนะครับ ก็จะมีอยู่2ฟองหรือไง นะครับ นี่นะ นี่แห้งตายคาไข่
นกไก่
มีอยู่2ฟอง มันก็ออกหมดละ
ไก่
ก็มีบาพีมี
ไก่
ตะเภาทอง มี อะไรขาวๆเนี่ย เล็กฮอนนะครับ เล็กฮอน ส่วนข้างบนนี้ก็รอเจาะ รอออกมาอีกนะครับ ที่ออกมาแล้วนี่ผมก็จะเอาไว้ในนี้สักวันสองวันก็ได้ ตัวแรกที่ออกมา1วันแล้ว แล้วก็ที่ออกวันนี้ก็ที่ฟูๆเต็มเนี่ยครับ ก็พรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยเอาไป กบไฟ นะครับ ก็เนี่ยผลงานตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ครับ ถ้าเกิดทำตามขั้นตอนยังไงมันก็ต้องได้นะครับ ก็ ผมใช้ตู้ฟักไข่รุ่น84ฟอง กับรุ่น42ฟอง แล้วก็เอามาเกิดในตู้เกิด HD 80 ตัวนี้ นะครับ กับตู้เกิด T1 เนี่ยทีหนึ่งนะครับข้างบนเป็นทีหนึ่งอันนี้ก็รอออกนะครับ ก็มีบางส่วนเริ่มเจาะแล้ว เริ่มเจาะมาแล้วนะครับ ก็รอออก ส่วนข้างล่างนี่คือออกมากันหมดละ ก็มีที่ไม่ออกอยู่2ฟอง เนี่ยครับ คือเป็นไข่ที่เราไม่ได้คัดแยกนะครับ ปกติการนำไข่เข้าตู้เนี่ย ก็คือเราจะแยก ถ้าเป็นไข่ที่มันไม่สวย รูปร่างผิดปกติเล็กไปใหญ่ไปแล้วก็ไม่เอา นะครับ มีรูปร่างบิดเบี้ยวแล้วก็ไม่เอา แต่อันนี้เราไม่ได้แยกเราเอาใส่หมดเลย เสียดายครับ เสียดายไข่ก็เลยเอาใส่หมดเลยนะครับ ก็มีเสียหายไปบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าเกิดฟักไข่ตามหลัก เขาจะ แยกไข่ฟองที่ไม่สมบูรณ์ออกไปนะครับ อันนี้คือเสี่ยงตายละ แต่2ใน20นี่ก็ไม่เป็นไรครับนิดหน่อย เราก็ดูแลกันเป็นอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือลูกไก่ตะเภาทองแล้วก็ บาพี ขาวๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเล็กฮอนนะครับ เนี่ย ขาวๆเนี่ยนะครับ เข้าใจว่าเป็นเล็กฮอน ก็ขนฟูน่ารักดีครับก็สมบูรณ์ดีครับไม่มีปัญหาอะไร นะฮะ ตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ตู้ฟักไข่ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เนี่ยครับให้ผลผลิตที่ดีออกมา เห็นไหมเต็มตู้เลย ก็จะเอาออกไปไว้ที่กกไฟเลยก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่เอาไปผมจะปล่อยไว้นี่ก่อน เพราะว่าลูกไก่เนี่ยพอออกจากไข่มาแล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่ได้อย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปให้อาหาร ประมาณ2วันถึง3วันนะครับ อยู่ให้อุ่นไปก่อนเพราะพวกนี้ไม่มีแม่ นะแล้วก็ให้กกไฟไปก่อน นะพวกนี้ก็จะเป็นตะเภาทองครับเนี่ย ตะเภาทอง ขาวๆผมก็จะเป็นเล็กฮอนส่วนดำๆนั่นชัวร์ๆครับบาพี นะครับ เนี่ยเป็นวันที่20ของการฟักเมื่อวาน19ย้ายไข่มาวันนี้20นะครับ น่ารักนะครับ ตัวนุ่มๆนะครับอุ่นๆก็ไม่ยากครับการใช้ตู้ฟักไข่ นะครับผมก็ให้คำปรึกษาลูกค้าตลอดอยู่แล้ว นะครับ ก็ดูแลกันไป แนะนำกันไปนะครับมี ข้อ ควรระวังตรงไหนก็จะบอกไป สงสัยตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาถามผมได้ ต้องขออนุญาตเป็นเฉพาะลูกค้าตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเจ้าอื่นก็ขออนุญาตที่จะไม่ออกความเห็นนะครับ เนี่ยครับฟักไข่ทั้งปีครับผมก็ฟักมาเรื่อยๆอย่างตัวนี้เพิ่งออกดูรู้เลยเนี่ยเพิ่งออก กำลังนอนสมนอน เหมือนเด็กอ่อนนะครับเพิ่งเกิดมาก็ยังหลับอย่างเดียว นะก็จะหลับกันอย่างเดียว โอเค เดี๋ยว ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้ากำลังคิดจะขยายพันธุ์ไก่สัตว์ปีกนะครับจะเป็นไก่เป็นเป็ดผมทำให้ดูเรื่อยๆอยู่แล้ว นะครับฟักไข่ไก่ฟักไข่เป็ดทำมาให้ดูตลอด นะครับมีอะไรยังไงก็ ให้คำปรึกษาลูกค้าไปตลอด ยังไงก็เรียนเชิญครับมาเป็นสมาชิกกันนะครับตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้ ตู้ฟักไข่ที่ดีที่สุดครับ 085-033-9995 นี่นะครับ อยากได้เยอะอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้ยากเลยครับ ถ้ามีที่ปรึกษาที่ดีมีของที่ดีใช้และใช้ให้ถูกขั้นตอน นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ